ผิวมันผิวเป็นสิวผิวแห้งขอ skincare routine แบบงบสบายกระเป๋าได้ไหมคะเจ๊ได้เลยเจ๊จัดให้จากครีมซองร้านสะดวกซื้อจ้ะมาดูกันเลย สวัสดีค่ะทุกคนมาดามเม้าท์จ้า คลิปนี้กลับมากับคอมเมนต์นะคะจากทางบ้านขอเรื่องนี้มาหลายคนมากเลยเกี่ยวกับเรื่อง skincare routine นะจ๊ะเจ๊หนูอยากได้ skincare routine ที่แบบเฮ้ยของงบน้อยๆครีมซองในร้านสะดวกซื้อยิ่งดีนะคะเจ๊เลยทำคลิปนี้ให้โดยจะทำให้ทั้งสามสภาพผิวเลยก็คือผิวแห้งผิวมันผิวมันและเป็นสิวนะคะทุกคนคะแต่ก่อนที่จะไปถึงการลงสกินแคร์ตรงนั้นเจ๊ขออธิบายนิดนึงว่า skincare routine คืออะไร Skincare routine นะจ๊ะตอนเด็กๆหลายๆคนก็อาจจะรู้จักแค่อ่ะการบำรุงผิวคืออะไรต้องทาครีมอย่างเดียวใช่ไหมจ๊ะแต่จริงๆแล้วว่าขั้นตอนการบำรุงผิวหรือ skincare routine ไม่ได้มีแค่ครีมนะจ๊ะบอกไว้เลยเพราะว่าครีมนั้นช่วยแก้ปัญหาได้ในจุดหนึ่งแต่เมื่อเราอายุมากขึ้นหรือมีปัญหามากขึ้นครีมอาจจะไม่สามารถตอบโจทย์การแก้ปัญหาทั้งหมดได้แล้วนะจ๊ะต้องพูดก่อนว่าขั้นตอนการลงสกินแคร์ที่มีอยู่ตอนนี้คืออะไรบ้างนะคะก็คือเริ่มจากหนึ่งโทนเนอร์โทนเนอร์ก็คือขั้นตอนแรกของการลงผิวนะเป็นการเตรียมผิวโทนเนอร์จะเป็นสกินแคร์ที่มีส่วนผสมของน้ำกับแอลกอฮอล์นะทุกคนมันจะช่วยในส่วนของการปรับค่าค่า พี เอช ของผิวเพื่อเตรียมรับการบำรุงในขั้นตอนถัดไปช่วยทำให้ในเรื่องของกำจัดน้ำมันส่วนเกินด้วยนะคะแต่ว่าโทนเนอร์มันมีหลายชนิดนะเจ๊บอกไว้ก่อนโทนเนอร์ผิวมันก็จะช่วยกำจัดน้ำมันส่วนเกินโทนเนอร์ผิวแห้งก็จะช่วยทำให้ผิวมันมีค่า พี เอช ที่สมดุลเตรียมในการบำรุงขั้นตอนต่อไปนะนี่คือโทนเนอร์โทนเนอร์แล้วอะไรอีกโทนเนอร์แล้วก็ essence หรือน้ำตบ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  <laughs> มีคนถามเจ๊มาโทนเนอร์กับน้ำตบต่างกันยังไงเจ๊น้ำตบเนี่ยก็คือ essence นั่นแหละทุกคน essence เนี่ยก็คือสกินแคร์ที่มีสารบำรุงหรือสารสำคัญค่อนข้างสูงอนุภาคเล็กแล้วส่วนใหญ่เนี่ยจะมีส่วนผสมส่วนใหญ่เนี่ยเป็นน้ำนะคะฉะนั้นมันจะมีความเหลวค่อนข้างสูงนะเวลาใช้เนี่ยเราก็คือต้องตบตบตบมันก็เลยเรียกว่าน้ำตบนั่นเองนะจ๊ะมันคือ essence แต่ essence ต่างกับเซรั่มยังไงคล้ายกันหมดทุกอย่างต่างกันแค่อย่างเดียวก็คือเซรั่มจะมีสารสำคัญหรือสารบำรุงสูงกว่า essence แค่นั้นเลยทุกคนจริงๆอ่ะมันจะมีหลายตัวกว่านี้นะแต่เจ๊วันนี้พูดถึงแค่เฉพาะส่วนที่มีในร้านสะดวกซื้อแล้วกันนะจ๊ะทุกคนถัดมาก็จะเป็นในส่วนของครีมครีมก็จะเป็นสกินแคร์ที่มีส่วนผสมของน้ำกับน้ำมันแต่ว่าส่วนส่วนผสมของน้ำมันสูงกว่านะคะลักษณะก็จะมีความข้นมีความหนืดมีความเหนียวเพราะว่าครีมมันมีหน้าที่ในการเคลือบทุกอย่างให้มันอยู่ใต้ผิวกันการระเหยออกนั่นเองนะจ๊ะสุดท้ายตอนนี้มันจะมีในส่วนของพวกมาร์คหรือ sleeping mask ด้วยเจ๊ก็จะมาพูดด้วยในหัวข้อนี้นะจ๊ะแต่ลงอะไรก่อนลงอะไรหลังละเจ๊ ในเรื่องลงอะไรก่อนหรือหลังเนี่ยเจ๊พูดไปเป็นร้อยครั้งแล้วแต่ว่าบางคนก็จำไม่ได้ซึ่งไม่แปลกนะเว้ยเพราะว่าเจ๊ในช่วงแรกที่ศึกษาเรื่อง skincare routine ไม่ได้จำได้ในครั้งแรกมีความแบบสับสนอยู่เป็นปีเลยนะจ๊ะจนแบบพอลองใช้แล้วก็ศึกษาลึกๆได้ศึกษาได้อ่านได้ฟังเยอะๆอย่างเงี้ยก็เริ่มเข้าใจมากขึ้นนะฉะนั้นเจ๊ทำเป็นเขาเรียกการสาธิตแล้วกันนะคะให้เห็นภาพชัดๆเลยว่าการลงสกินแคร์ต้องลงอะไรยังไงก่อนหลังนะจ๊ะการสาธิตนี้นะคะเจ๊จะใช้ฟองน้ำสองก้อนนะแทนผิวของเราเพราะว่าฟองน้ำนะมันมีความสามารถในการดูดแล้วก็ ซับในส่วนของน้ำทุกอย่างเอาไปไว้ในตัวแล้วก็ทำให้ตัวฟองน้ำมีความฟูแล้วก็ชุ่มขึ้นเหมือนผิวเราเลยทุกคนแล้วเจ๊ก็จะแบ่งออกไปสองก้อนนะคะก้อนแรกเจ๊จะลงน้ำมันบำรุงผิวนะคะลงไปข้างบนก่อนนะน้ำมันบำรุงผิวเนี่ยก็จะเป็น oil serum นะทุกคนแต่ว่าในเซเว่นนะไม่มีแต่ว่าถ้าเกิดเปรียบในขั้นตอนที่เราจะพูดถึงกันเนี่ยก็คือครีมนั่นเองเพราะว่าครีมเป็นสกินแคร์ที่มีน้ำมันสูงที่สุดแล้วนะคะในไลน์ที่เจ๊เอามาทำให้ดูนะคะเจ๊ก็จะลงน้ำมันไปก่อนนะคะข้างบนนี้อีกก้อนนึงเนี่ยเจ๊จะเอาไปชุบน้ำเปรียบเสมือนการบำรุงจากเซรั่มโทนเนอร์ essence น้ำตบเนี่ยไปแล้วนะคะพอบำรุงด้วยพวกสกินแคร์ที่เป็นน้ำอย่างเต็มที่แล้วผิวมันก็จะเหมือนการที่เอาฟองน้ำไปชุบน้ำจุ่มขึ้นมาเห็นปะมันจะชุ่มมากแบบนี้นะจ๊ะถัดมาเนี่ยเจ๊ก็จะทำให้ดูว่าเฮ้ยอีกก้อนหนึ่งอะที่มันลงพวกสกินแคร์ที่เป็นน้ำมันหรือครีมไปแล้วเนี่ยถ้าลงสกินแคร์ที่เป็นน้ำฟึบเห็นปะมันไม่ซึมเลยมันก็เด้งออกข้างนอกนะแล้วมันก็ไหลลงมาวืบเห็นปะอีกข้างหนึ่งอะเจ๊ลงสารสารบำรุงที่เป็นน้ำไปแล้วแล้วก็ลงน้ำมันข้างบนไอตัวน้ำมันเนี่ยมันก็จะเคลือบอยู่ข้างบนเห็นไหมอ่านี่คือความต่างนะขั้นตอนสุดท้ายเจ๊เจ๊ลองทาครีมลงไปบนทั้งสองอันจะเห็นได้ว่าครีมบนฟองน้ำที่เราเอาไปชุบน้ำก่อนเนี่ยมันมีการดูดซึมลงไปได้ดีกว่าอีกข้างหนึ่งที่เราลงตัวสกินแคร์ที่เป็นน้ำมันลงไปก่อนนะคะแล้วก็มาทาที่หลังจะเห็นว่ามันลอยๆข้างบนแล้วตัวฟองน้ำที่อยู่ข้างใต้ชั้นน้ำมันนั้นแห้งเหือดมาก จากการทดลองนี้เจ๊กำลังจะบอกว่าขั้นตอนการลงสกินแคร์หลายคนอาจจะรู้สึกแบบอันไหนก่อนหลังถูกป่ะให้ท่องไว้เลยว่าเราจะลงสกินแคร์ที่มีความเหลวมากที่สุดแล้วก็มีส่วนผสมของน้ำสูงที่สุดก่อนเสมอนะทุกคนแล้วก็ไล่ไปหาสกินแคร์ตัวที่มีความหนืดข้นแล้วก็มีส่วนผสมของน้ำมันสูงที่สุดเอาไว้ตัวสุดท้ายเหตุผลเพราะลงสกินแคร์ที่ว่ามีความหนืดข้นแล้วก็มีน้ำมันอะมากที่สุดลงไปก่อนมันก็จะเหมือนฟองน้ำก้อนแรกเห็นป่ะมันถูกเคลือบไว้ข้างบนเลยทีนี้จะลงสกินแคร์ที่เป็นน้ำน้ำอะไรลงไปมันไม่ซึมสู่ใต้ผิวแล้วทุกคนมันถูกบล็อกด้วยชั้นน้ำมันเลยเพราะน้ำมันมันมีความสามารถในการเป็นฟิล์มบางๆไม่ให้ความชุ่มชื่นมันระเหยออกไปนั่นคือขั้นตอนการลงสกินแคร์ที่ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดจ้าทำให้ดูขนาดนี้ต้องจำได้แล้วนะ ทีนี้เนี่ยเจ๊ได้ทำขั้นตอนการลง Skincare Routine สำหรับผิวมันเป็นสิวแล้วก็ผิวแห้งแยกกันนะจ๊ะทุกคนเจ๊ก็จะขอย้อนกลับไปปึ้งตอนที่หน้าสดเลยนะคะว่าลงอะไรบ้างแล้วใช้อะไรบ้างทั้งหมดที่เจ๊ซื้อมาซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อทั้งหมดนะคะแล้วก็ราคาไม่แพงทุกตัวเลยไปดูกันในสภาพผิวแรกคือสภาพผิวมันและเป็นสิวจ้ะ คนผิวมันแล้วก็เป็นสิวเนี่ยก็จะมีปัญหาในเรื่องของมีความมันบนผิวเยอะเกินไปอะไรเงี้ยแต่ว่าจะมีอยู่อีกส่วนหนึ่งก็คือผิวมันแหละข้างบนอ่ะมันแต่ข้างล่างอ่ะขาดน้ำซะงั้นสังเกตได้ก็ตรงที่เป็นคนผิวมันแต่มันมีริ้วรอยแล้วก็ผิวมันรู้สึกมันแห้งๆอ่ะแต่ว่าผิวหน้ามันมากเลยเจ๊ทำไม่รู้ทำไมเนี่ยแหละก็คือผิวมันขาดน้ำแล้วมันก็เข้าใจว่าเฮ้ยพอผิวขาดน้ำมีน้ำข้างใต้อ่ะน้อยฉะนั้นต้องผลิตน้ำมันออกมาเคลือบไว้เยอะๆน้ำมันจะได้ไม่ระเหยฉะนั้นขั้นตอนของการบำรุงผิว ของคนผิวมันแล้วก็เป็นสิวง่ายเนี่ยก็คือต้องลดปริมาณน้ำมันลงได้ แต่ในขณะเดียวกันต้องเติมน้ำใต้ผิวได้ด้วยนะคะฉะนั้นขั้นตอนแรกเจ๊จะแนะนำให้ใช้ตัวโทนเนอร์แบบนี้นะคะตัวนี้มันจะเป็นของ Clean and Clear นะคะ Essential Oil-conttrol Toner จะเป็นสูตร Oil Free แล้วก็ไม่อุดตันนะ อันนี้จะช่วยในเรื่องของการกำจัดความมันส่วนเกินบนใบหน้าปรับค่า พี เอช บนผิว แล้วก็เตรียมผิวให้พร้อมในการบำรุงขั้นตอนต่อไปนะคะ วิธีใช้ก็คือใช้กับสำลีแบบนี้เด้อ แบบนี้เราก็ทำการ tap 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 ไปบนใบหน้าอย่างนี้ ถ้าจะปาดแนะนำให้ปาดเบาๆ ขั้นตอนแรกโทนเนอร์ แล้วก็ลงขั้นตอนต่อไปเป็นเซรั่ม เซรั่มก็คือตัวที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อมีเซรั่มเยอะมาก มีทั้งตัวนี้ที่เป็นเซรั่มของสัญชาติญี่ปุ่นนะคะ เอ ซี โอ เอ สึนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเซรั่มเข้มข้นที่มีไฮยาลูโรนิกเข้มข้นอะนะ ก็คือทำให้ผิวมันมีความชุ่มชื้นสูง แล้วก็ในส่วนของเซรั่มตัวอื่นที่เจ๊สนสนใจนะก็จะเป็นเซรั่มตัวนี้จะเป็นของคนผิวแห้งมากกว่า เพราะมันเป็น Repair Serum ของ Olay อันนี้จะช่วยในเรื่องของคนที่ผิวแห้งแล้วก็มีริ้วรอยแล้วก็ขาดน้ำนะคะ แต่ถ้าเกิดก็ใช้ได้เหมือนกันนะ ใช้ได้ เพราะว่าคนผิวมันผิวขาดน้ำแล้วก็มีริ้วรอยก็มีเยอะตัวนี้ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้สำหรับคนที่อยากให้ผิวแบบชุ่มมากๆเยอะๆเลย ก็จะเป็นของ ROJUKISS HYA PORELESS Collagen Serum นะคะ ก็ตัวนี้จะช่วยทำให้ผิวที่แห้งกร้านขาดน้ำไม่เรียบเนียนเนี่ยมีความชุ่มมากขึ้นนะคะ ตัวนี้สำหรับ ROJUKISS นะคะ แต่เจ๊จะใช้ตัวนี้ให้ดูแล้วกันนะวิธีการใช้ก็หยดลงไป อาจจะจบแค่นี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องอื่นแค่ผิวมันแต่ขาดน้ำต้องการบำรุง แต่ถ้าเกิดเป็นสิวเจ๊ก็แนะนำให้แต้มสิวต่อนะคะ แต้มสิวก็อันนี้จะเป็นของ Baby Bright ซึ่งมันเป็นเซตที่เขาให้มา สอง อันก็คือตัวอันแรกเนี่ยที่มีกรด salicylic acid ตัวนี้มันช่วยทำให้สิวยุบเร็ว ส่วนอีกตัวนึงจะเป็นส่วนผสมของพวก Dragon Blood ที่ช่วยรักษาพวกรอยสิว แต้มเป็นอันดับถัดมานะคะ ตามความต้องการของตัวเองตามปัญหาตัวเอง ถ้าเกิดตอนนี้กำลังมีสิวอยู่ เราก็ใช้ตัวนี้อ่ะแต้มไปที่สิวของเราที่เรามีซึ่งซึ่งเจ๊เจ๊ได้แต้มมาหายหมดแล้วอ่ะเจ๊ก็สมมุติแล้วกันนะสิวทิพย์สิวทิพย์อ่ะปล่อยให้แห้งแล้วก็เข้านอนได้นะจ๊ะถ้าเป็นตอนกลางวันก็แนะนำให้เป็นโทนเนอร์แล้วก็เป็นเซรั่มแล้วก็เป็นกันแดดนะจ๊ะนี่คือผิวมันแล้วก็ผิวเป็นสิวจ้ะ ในส่วนของผิวแห้ง ผิวแห้งก็จะมีปัญหาตรงที่อ่ะผิวแห้งก็คือผิวไม่มีน้ำถูกปะผิวไม่มีน้ำพอไม่มีน้ำไม่มีความชุ่มชื่นปุ๊บมันจะผลัดเซลล์ผิวช้าไอ้พวกขี้ไคลหรือพวกเซลล์ผิวตายมันตกค้างพวกนี้มันจะเป็นที่มาของผิวกร้าน ผิวเหี่ยว แล้วก็มีริ้วรอย ผิวดูหยาบประมาณนี้นะคะฉะนั้นขั้นตอนของการบำรุงผิวแห้งก็อาจจะเยอะกว่าผิวมันหน่อยนะยิ่งเป็นผิวแห้งที่อายุเยอะๆแบบเจ๊ก็ต้องมีขั้นตอนเพิ่มขึ้นด้วยเอาเป็นว่าเจ๊จะทำแบบขั้นตอนแบบเต็มสูบแบบว่าคนที่ผิวแห้งแล้วแย่มากๆประมาณเจ๊นะแล้วถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้มีปัญหาขนาดเจ๊ก็ลดทอนขั้นตอนลงไปได้อันแรกที่เจ๊จะทำอันนี้ทำทำเดือนละประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งเท่านั้นก็คือการสครับหน้านะคะอาจจะใช้สครับตัวนี้จะเป็นของจุฬาเฮิร์บนะคะ Watermelon Aura Bomb Scrub ตามข้างซองของสครับก็จะมีเขียนไว้เลยว่าให้สครับกี่นาที ส่วนอันนี้เขาบอกว่าแค่หนึ่งนาทีก็พอ ฉะนั้นเจ๊ไปล้างออกแล้วก็จะเป็นแบบนี้ <sighs> เป็นแบบนี้ค่ะทุกคนคะ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะการสครับเนี่ยคือแนะนำว่าให้สครับบนหน้าเปียก ตัวเม็ดสครับมันจะได้ไม่ครูดกับผิวหน้าจนมากเกินไป อ่ะเราก็ขัดขี้ไคลกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราก็จะมาลงน้ำตบหรือ essence จ้ะ ด้วยความที่โทนเนอร์สำหรับผิวแห้งในร้านสะดวกซื้อไม่ไม่มีนะ แต่ว่ามีตัวนี้ซึ่งเป็นตัว essence ของ Pond's ที่ชื่อว่า Pond's White Beauty นะคะ Skin Perfecting Super Essence ตัวนี้เอามาใช้แทนโทนเนอร์ได้นะจ๊ะ มันก็จะเป็นตัว essence ที่เป็นน้ำเลยนะ น้ำแบบไหลโจกเลยนะตัวนี้ของ Pond's ฉะนั้นถ้าจะให้ดีให้ใช้กับสำลีนะจ๊ะ แต่ว่าความผิวแห้งของเจ๊เจ๊ก็จะไม่ค่อยชอบใช้สำลีในขั้นตอนการบำรุงเยอะมากนักนะ มันจะครูดผิวหน้าโดยใช้เหตุฉะนั้นเจ๊ก็จะใช้มือเลยจ้ะแล้วใช้วิธีตบแบบนี้ กดไม่ใช่ตบหรอกกด ขั้นตอนที่สามเซรั่มจ้ะเซรั่มในร้านสะดวกซื้อเยอะมากแล้วก็มีให้เลือกหลายยี่ห้อหลายแบรนด์หลายการแก้ปัญหาด้วยฉะนั้นเลือกตามที่ตัวเองมีปัญหาเลยนะจ๊ะเมื่อกี้เจ๊ลงอันนี้ให้ดูแล้วแล้วตัวนี้เจ๊ก็เคยรีวิวให้ดูแล้วเจ๊จะลองลงตัวนี้ให้ดูแล้วกันนะจ๊ะตัวนี้เป็นของ ROJUKISS นะคะชื่อเต็มว่า ROJUKISS HYA PORELESS Collagen Serum ก็คือตัวนี้มันจะช่วยทำให้บำรุงผิวช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นทำให้ผิวแข็งแรงอ๋อที่สำคัญเขาบอกว่าไม่มีพาราเบนไม่มีซิลิโคนแล้วก็ไม่มีสารปรุงแต่งสีนะซึ่งส่วนใหญ่แล้วคนผิวแห้งก็จะมีอาการผิวแพ้ง่ายมาด้วยก็จะระวังค่อนข้างระวังเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะ อ่ะเนื้อเขาเป็นอย่างนี้ ทริคสำหรับคนขี้เกียจหรือแบบอยากนอนเร็วๆนะแต่ต้องการลงให้มันครบทุกขั้นตอนได้ด้วยนะเจ๊แนะนำให้เทลงไปบนฝ่ามืออย่างนี้ปืดแล้ว warm บนมือฟืบฟืบฟืบไม่ต้องกลัวว่ามือจะดูดเอาพวกนี้ไปนะเพราะว่าบนฝ่ามือของเราไม่มีรูขุมขนนะทุกคนมันก็จะไม่สามารถดูดซึมอะไรได้อยู่แล้วแล้วก็กระจายทั่วมือใช่ไหมแล้วก็แบบฟืบฟืบฟืบอย่างนี้เลยจ้ะ เสร็จแล้วการลงเซรั่ม <laughs> สำหรับเจ๊ผู้ซึ่งใช้ผิวอย่างทรหดอดทนมากเพราะแต่งหน้าทุกวันแล้วก็ผิวค่อนข้างมีปัญหาเยอะแล้วเจ๊ก็จะเพิ่มตรงนี้เข้ามาเป็นการมาร์กก็ถ้าวันไหนขยันก็มาร์กทั้งหน้าเลยแต่ถ้าวันไหนที่แบบเฮ้ยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องใต้ตาอะไรเงี้ยเจ๊ก็จะใช้มาร์กใต้ตาแบบนี้นี่จะเป็นของ Baby Bright Tomato Gluta Bright Eye Mask นะคะเป็นตัวมาร์กที่ทำให้มีความ bright ขึ้นเพราะมีส่วนผสมของไลโคปีนของมะเขือเทศนั่นเองนะมันแล้วก็มีกลูตาไทโอนช่วยให้ข้างใต้ตาที่มันแบบดำๆเนี่ยมันมีความ bright ขึ้นเจ๊ก็จะมาร์กด้วยนะจ๊ะแพ็คก็จะเป็นแบบนี้นะคลิปนี้ก็ต้องเป็นคลิปที่ทุกคนอะอยู่กับหน้าสดเจ๊นานมากๆเลยนะเจ๊ก็ต้องกราบขออภัยมาในที่นี้นะคะทุกคนค่ะเจ๊ลงลิปสติกให้ให้นิดนึงแล้วกันเพื่อความความแบบปลายตาสบายใจของคนดูนะจะได้เจริญตา <laughs> อ่ะดีขึ้นเนาะดีขึ้นแล้วเนาะต่อนะจ๊ะ ครบแล้วค่ะทุกคนคะซึบ ตาใสชะค่ะทุกคนค่ะจากนั้นก็เป็นการทาครีมครีมนั่นก็จะเป็นเหมือนสิ่งที่เคลือบทุกอย่างผนึกทุกอย่างไว้ไม่ให้มันระเหยออกไปนะคะสำหรับคนผิวแห้งเนี่ยครีมก็เลยจะเหมือนเป็นน้ำมันบำรุงผิวตามธรรมชาติที่ช่วยผนึกทุกอย่างให้อยู่ข้างใต้แล้วก็ไม่ระเหยออกมานะคะอันนี้เป็นของ ROJUKISS Perfect Poreless Eye for Face Cream นะคะเป็นครีมตาทาหน้าทำไมต้องเป็นครีมตาทาหน้าใช่ป่ะตัว Eye Cream อ่ะมันจะมีความโมเลกุลเล็กแล้วก็มีส่วนผสมของสารบำรุงค่อนข้างสูงเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นส่วนที่มีความบอบบางที่สุดรูขุมขนน้อยที่สุดนะคะฉะนั้น eye cream ต้องมีประสิทธิภาพที่สูงโมเลกุลที่เล็กมากๆและที่สำคัญมันแพงกว่าตัวอื่นเจ๊เข้าใจว่า ROJUKISS กำลังจะสื่อว่าตัวนี้มีประสิทธิภาพดีพอๆกับ eye cream เลยนะแต่ทำมาให้เป็นครีมเพื่อที่จะทำให้ทั้งหน้ามันดูมีความชุ่มชื้นแล้วก็สามารถที่แบบบำรุงได้เหมือนกับการที่ eye cream ทำหน้าที่ของมันนะคะ การทาครีมอย่างไรให้เร็วๆก็ทำเหมือนเซรั่มเลยก็ได้นะหยดลงนี่ฟืดฟืดฟืดแล้วก็แบบป้าบป้าบป้าบมันก็จะกระจายกระจายทั่วหน้าเร็วได้นอนเร็วด้วยแต่ผิวสวยด้วยนะจ๊ะเขาเรียกว่าทางลัดของคนขี้เกียจ ถ้าเป็นตอนเช้านะหลังจากขั้นตอนนี้ทุกคนทาครีมกันแดดแล้วก็แต่งหน้าออกไปทำงานหรือออกไปใช้ชีวิตได้เลยแต่ถ้าเกิดเป็นกลางคืนเจ๊แนะนำให้คนผิวแห้งมากๆนะใช้ตัวนี้เป็นตัว Sleeping Mask ที่ชื่อเต็มๆมันชื่อว่า Q Press eight Hour Full Night Sleep Overnight Mask นะจ๊ะเป็นตัว Mask ที่ไม่มีพาราเบนไม่มีซิลิโคนไม่มีแอลกอฮอล์เป็นสารประกอบที่คนผิวแพ้ง่ายเนี่ยมักจะหลีกเลี่ยงนะจ๊ะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าดูคำเคลมของเขาก่อนนะเขาบอกว่าตัวมาสก์เนื้อเจลสูตรเข้มข้นเนี่ยจะช่วยบำรุงแล้วก็ล็อกผิวชุ่มชื้นให้ยาวนานถึงสิบชั่วโมงอ่ะมาเนื้อจะเป็นแบบนี้เจลเจล ถ้าวันไหนออกแดดจัดออกแดดจัดมากๆแล้วติดต่อกันเวลายาวนานใช่ปะเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนแล้วก็โปะลงไปหนาๆผิวที่โดนความร้อนเยอะๆมันจะมีการอักเสบแล้วก็เสี่ยงที่จะเป็นสิวมันจะเป็นสิวอุดตันหรือสิวอักเสบใช่ปะมันก็จะลดโอกาสลงการใช้พวกนี้มันจะช่วยลดความร้อนได้เร็ว แล้วนั่นก็คือ Skincare Routine หรือขั้นตอนการลงสกินแคร์นะจ๊ะจากสกินแคร์แบบซองใน ร้านสะดวกซื้อนะคะทุกคนคะการลงสกินแคร์ที่เจ๊บอกไปนะคือลงตามสภาพผิวของตัวเองนะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าผิวมันเฉยๆไม่ได้เป็นสิวก็ไม่ต้องใส่เจลแต้มสิวแต่ถ้าเกิดเป็นสิวด้วยก็ลงเจลแต้มสิวลงไปผิวแห้งนะคะในส่วนของผิวแห้งถ้าไม่ได้มีปัญหาเยอะขนาดเจ๊ก็อาจจะตัดบางขั้นตอนออกไปก็ได้แล้วก็ในการเลือกเซรั่มหรือครีมหรือโทนเนอร์หรือต่างๆเนี่ยให้ดูตามปัญหาของเราเองนะคะทุกคนไม่ได้บอกว่าสิ่งที่เจ๊ใช้คือเหมาะกับทุกคนนะต้องดูตามปัญหาผิวของตัวเองด้วยนะจ๊ะแล้วก็เจ๊ก็หวังว่าข้อมูลทั้งหมดที่เจ๊ทำอ่ะมันจะช่วยทำให้ทุกคนแบบมีข้อมูลเอาไปปรับใช้กันแล้วก็จะได้มีผิวสวยๆราคาไม่แรงใช้กันด้วยนะจ๊ะทุกคนคะทำตามคำเรียกร้องให้แล้วสำหรับหัวข้อนี้ซึ่งอยากทำมานานมากเลยนะคะคลิปนี้เจ๊ขอลาไปก่อนนะคะอยากให้เจ๊ทำหัวข้ออะไรอีกก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้แล้วก็ขอขอบคุณน้องพลีพลอยสายกระล่อนด้วยนะคะแล้วก็หลายๆคนที่ช่วยกันส่งไอเดียนี้หัวข้อนี้มาให้เจ๊กลายเป็นคลิปนี้ขึ้นมานะคะขอบคุณค่ะคลิปนี้เจ๊ขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆกันเข้าไปใน YouTube และถ้าเกิดว่าใครดูที่ Facebook Fanpage ฝากกด follow แล้วก็เห็นโพสต์ก่อนนะจ๊ะจะได้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย